เข้าไปเฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรคูณห้าสิบเนี่ย เอ้า ยังไง อุ้ย คำเตือน วิดีโอนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ เฮ้ย นี่มันเกมอะไร เกมใหม่ Super Market Spree อ่านถูกไหมก็ไม่รู้นะ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันลุยเกมใหม่กันเลยนะวันนี้ โอ้โห มันกี่เผาวะเนี่ย แล้วเล่นยังไง อะไรยังไง อ่ะ เล่นไปเลยแล้วกัน ผมขี้เกียจเข้าไปดูนะ รายจ่ายแบบ มันก็เหมือนเหมือนกันแหละทุกเกม มันน่าจะคล้ายเกมไหนสักเกมแหละ คิดว่านะ อ้าว ส้ม ไม่ได้เหรอ เอ้า เฮ้ยมึง อ๋อ จ่ายแบบนี้ อ๋อ ดู ดูแล้วรู้สึกว่าจะเหมือนพวก Sweet Bonanza อะไร ใช่ปะ แล้วก็ไม่มี ไม่มีซื้อฟีเจอร์นะเกมนี้ ปั่นเอาอย่างเดียวเลย ฮั่นแน่ เฮ้ย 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 หยุดเฉยว่ะ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ มาดิ สี่ตัว มึงมาอีก ห้าตัวเลยไหม เออ ผมว่ามัน มันใช่ไหม ผมยังไม่ได้ดูนะว่ามัน scatter กี่ตัวเข้าไป เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรคูณห้าสิบเนี่ย เอ้า ยังไง อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เอาจริงดิ โอ้โห นี่มัน มันเลียนแบบ Sweet Bonanza ชัดๆนะครับ แต่ว่า เฮ้ย คูณห้าสิบมันร่วงง่ายไปปะ โอ้โห อ๋อ แบบ โอ้โห คูณสิบห้า เฮ้ย เอาอยู่เว้ยเกมนี้ เฮ้ย คูณเพิ่มมาหน่อย คูณ ไข่ โอ้ สวย องุ่น องุ่นไม่ร่วง คูณห้าไป ก็เยอะอยู่นะ นี่เบ็ดสิบสองนะครับเนี่ย โอ้โห คูณยี่สิบห้า อย่าเพิ่งหมด อือหือ เวรละ โอเค ร้อยหนึ่งก็เอานะ อุ้ย คูณยี่สิบ เวนเอ้ย ไปหายไปเฉยเลย เออ คูณมาเพิ่มหน่อย ชีส โอ้โห เฮ้ย มันจ่ายอยู่นะ เยอะนะ ผมว่ามันจ่ายเยอะมากเลย นม มิล อ้อ อย่าเพิ่งหมด โอ้โห ไปแล้วครับ สองพันละ กู เฮีย ลุงงี้แม่งเล่นเบ็ดสักยี่สิบเลย ก็ยังได้นะเมื่อกี้ คือผมยังไม่ได้ดูรายจ่ายผมก็เลยไม่มั่นใจนะ อุ้ย ดอกนี้ยังไง อือหือ โอ้ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย พันหกเก้าหนึ่ง ก็จริงๆแล้วเกมมันก็อาจจะเกลือก็ได้นะ แต่ผม ผมอาจจะแตกอะ เออ ใช่ไหม คือ หรือบางทีพวกเกมใหม่ พี จี มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ช่วงเข้ามาแรกๆ ตอนยังไม่ ยังไม่ค่อยมีใครเล่นนะ พอไปนานๆแล้วก็จะเป็นทรงคล้ายๆพวกแมวพวกอะไรเนี่ย น้อยคนนะจะแตก แต่บอกเลยว่าช่วงใหม่ๆที่เข้ามานี่เป็นช่วงกอบโกยนะครับ เอ่อ ดูสิ เอาละ ชีส โอ้ เออ เอาดิ แม่เสียดายนะ เวลาหมุนธรรมดามันไม่มีตัวคูณร่วงนะ โอ้ ไม่งั้นนี่ก็ พอสมควรเหมือนกันนะ ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าถ้ามันไม่จ่ายนานๆไปผมก็อาจจะลองเทอร์โบอะไรดูก็ได้ แต่แบบนี้ก็มีโอกาสนะที่ scatter จะร่วงมาเวลาตัวละครมันแตกนะ เฮ้ย มันมีตัวคูณอยู่นะ นอก spin นะ เออ แม่ผมลืมสังเกตนะ เฮ้ย จะมาแค่ทีเดียวจริงๆเหรอ นม โอ้โห ไข่นม ยังไง สวย <laughs> ก็ดูเพลินๆดีนะ เฮ้ย อ่ะเริ่มเงียบครับ อย่าเงียบสิจ๊ะ เฮ้ย เอางี้จริงเหรอ โอ้ นี่หายเลยว่ะ อ่ะ อีกสักหน่อยแล้วกัน เออ หุ้ย สองตัวว่ะ แม่งเกือบมานะ โอ้ ตายแล้วแบบนี้ ตายแล้วครับ อืม เฮ้ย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  บ้าไม่ได้ โอ้โห มึงเลยไปทำไมเนี่ย เออ เรียบร้อย bet มันไม่มงคลหรือเปล่า อ่ะ ลองยี่สิบสี่ดูนะ เออ นี่ เปลี่ยน bet ปุ๊บ ไหลเลย เอา เฮ้ย เออ นี่ โอเค มันอาจจะจ่ายแค่ช่วงแรกๆเฮ้ย ไม่ดิ scatter ร่วง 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 อือหือ แม่ง เสียดายนะเมื่อกี้ โอ้ ถ้า scatter ร่วงเมื่อกี้ ว่าน่าจะรัวอยู่นะ bet ยี่สิบสี่อ่ะ อุ้ย ยังไง คูณห้า อ๋อ โอ้โห แม่ล้างกระดานเลยนะเมื่อกี้ โอ้โห แล้วตีอย่างนี้ไม่เจอตัวคูณนะ โอ้ ตายแล้ว เฮ้ย เออ มาดิ scatter อือหือ แม่ เอาร่วงหน่อย ร่วงหน่อย เอาหน่อยเว้ย เฮ้ย อุ้ย คูณสองเอง โอ้โห แม่ง ถ้าโดนคูณสักสิบก็จะขึ้นสองพันคืนอยู่นะ น่าลุ้นอยู่นะครับเกมนี้ ผมว่าก็ ก็ไม่น่าเกลียดเท่าไอ้รูปซูชิที่มันมาล่าสุดเมื่อกี้เมื่อกี้ เออ อันนั้นคือผมเล่นไม่ได้เงินเลย อันนี้ยังโอเคอยู่นะ เดี๋ยวให้อีกสามสิบรอบ ถ้ามันไม่มาผมก็คงต้องพอแล้วล่ะมั้ง ฝืนไปก็เดี๋ยวจะเจ๊งนะ เชี่ยจากสองพันไปแล้วพันหนึ่ง เฮ้ย เออ เอาดิ อือหือหรือใครมีสูตรมีวิธีเล่นอะไรก็คอมเมนต์แนะนำได้นะ ผมไม่รู้นะ อันนี้มันเป็นเกมใหม่อ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงเหมือนกัน แต่คือที่ได้ได้มานี่ก็ไม่รู้ว่าอาจจะฟลุกมั้ง หรือยังไง โอ้ น่าจะไปยาวแล้วล่ะครับ โอ้โห สองตัวมาให้เจ็บใจนะ ไข่ เอ้ย โห ไข่ก็ไม่มาวะ กล้วย อืม โอ้ย โอ้ตายแล้ว ใครเป็นคนคิดเนี่ย เออ เอา เออ ก็โดนแค่คูณสองนะ ถ้าโดนคูณสักสิบผมก็ โอ้โห ว่าจะหนีแล้วนะ เอาดิ กล้วย ชีส อื้อหือ โอ้โห แม่งมันมีชะงักนะ ดูทรงเหมือนจะแตกนะเมื่อกี้ เฮ้ย เอาดิ องุ่น อื้อหือ เออ ผมดูจากรูปทรงเกมไปแล้วผมคิดว่า อันนี้มันแตกง่ายนะ ไม่ไม่ไม่ ไม่ดิ คือเออ หน้าเกมมันแตกง่ายแหละ แต่ว่าเวลาแตกอะตัวคูณมันไม่เข้าอะเหมือนสวีทโบนันซ่าเนาะ อันนั้นคือถ้าแตกคอมโบเยอะๆ ตัวคูณมันเข้าแน่ๆ โอเค เมื่อมัน ไปต่อไม่ไหวก็ผมก็คงต้องพอเพียงเท่านี้ โอเค ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ก็คงต้องขอบคุณและสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย